อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ สว่างเดี๋ยวหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งเพิ่นก็สิตอนนี้เพิ่นกำลังสตาร์ทเครื่องเพิ่นเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็แจ้งสว่างเลย ตั้งแต่มื้อนี้หกโมงแลงมื้อนี้จนฮอดหกโมงเช้ามื้ออื่นเนาะค่ะ ดีๆตัวประหยัดไฟพร้อมเปิดไว้เบิดมื้อเบิดคืนก็บ่ย้านเสียเงินค่าไฟ ค่ะทุกคน มันสิแจ้งไปจนฮอดพุ่น ฮอดฮอดครัวเอ้ยฮอดฮอดลาว แล้วก็สิฮง เฮ็ดไว้เพราะว่า เพราะว่าลูกลูกหลานย่างเหล่งจังบ่ตกใจยานงูยานเหี่ยวกัดนะคะ ค่ะคัก โซล่าเซลล์ ต่อจากหลังคา นี่ค่ะ อันนี้เป็นสายพ่วง สายพ่วงมาก สายพ่วงมาก แผงมันเกิดอยู่ข้างบน นี่ค่ะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นะจ๊ะ อันบ่ต้อง บ่ต้องหาผู้ชายมาติดเลยเฮาติดเองก็ได้ อันนี้ต่อกับปีนหลังคาขึ้นไปติดเองคือกันเนาะค่ะ อันนี้คือมันเมิดสนิทแล้วเนาะค่ะ สว่างมาหอดนี่ หอดนี่ หอดนี่ หุงคักคักค่ะ